ก็ตอนนี้นะครับ ก็พยายามเอาแมคโครคูโบต้าขึ้นอยู่นะครับ กำลังจะขึ้นได้แล้วนะครับผม เดินเดินเดินได้แล้ว โอ้เพิ่งถ่ายนะครับผมต้องขออภัยด้วย เมื่อกี้นี้ลำบากมาก ลุ้นอยู่ว่าต้องได้ใช้สลิงผ้าหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะครับ ครับมันติดอยู่ตรงนี้ มันเป็น น่าจะเป็นคลองเก่านะครับผมน่าจะเป็นคลองเก่า เพราะดินมันนุ่มมากนะครับ เป็นโคลนเลยติดอยู่ตรงนี้ครับผมแมคโคร เดินมาแต่นู่นน่ะเดินเดินเดินมาแล้วก็มาติดตรงนี้
แล้ว ไปห้อง ของเรา
ได้วันนี้
บ่ได้แล้วข่อยบอกไปเลยเด้ว่าคุณก็แก้วเด้อ
บ่ได้ดอกเลยวันนี้ มันบ่เป็นเสือฟ้าหรอบ่ เสือฟ้าบ่ที่เอาไปขึ้นเอารถไปขึ้นไปเละเฮ็ดบ่ได้ดอก เอาเฮ็ดให้จม
เอาอะไรไปขึ้นเลย
เฮ็ดขี้เลียนเลยล่ะ เอาสิขุดไปขุดแต่ใส่ฮอดพุ่นบ่ไปพุ่นบ่
นี่ห้อนยานี่นะสองล็อกล็อกละ10 เมตรลึกเมตร50
อันนี้ได้เลยยังบ่ได้
บ่ได้จักอย่างแล้วมันเละ
เละ
รถวิ่งบ่ได้เลยแหละ
แล้วคุณเอารถคุณไปได้ไปก่อน
เอาสลิงผ่าไปนำเด้อ ลากสลิงผ่าเนี่ย
เละเละ
เว้ย ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ ใส่
ติดเลยประเด็น
ระวังติดระวังติด เฮ้ย คุยเอ้ย ทุเรศตัน
ยังรออยู่
เฮ็ดมือสิเอาไอ้จุ้ย มือน่ะเฮ็ดจังซี่เอา ไอ้ท่านละ
อันนี้ถ่ายช่องอะไรครับ
ช่อง BigKorn
งานนี้เราต้องนะครับ
อันนี้ถ่ายช่อง
อันนี้คือทำไม่ได้มันเละ
อันนี้ถ่ายช่องดาก
เฮ้ย อย่าดูดิ
อันนี้รู้
ปรากฏว่า ทำไม่ได้นะครับผม งานนี้ทำไม่ได้เลย ดินมันเละนะครับผมเป็นขี้ตมเป็นขี้โคลนหมด เสียเวลาเสียเงินหมดเลยนะครับ ทำไม่ได้เลยนะครับ โอ้ ผิดพลาดอย่างแรงนะครับผม เขาอาจจะให้กลับมาแต่งให้เขาใหม่ก็ได้เพราะมันทำไม่ได้นะครับ ก็
50 กว่าไร่นะครับ
ไว้รอดูนะครับ
ไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันเละ
เฮ้ยเอาออกมาได้แล้ว เฮ้ยแมคโครออกมาได้แล้ว
นี่ช่องอะไรครับอันนี้ครับ
ช่อง BigKorn TV นะครับ เจ้าของช่องก็ขับรถแมคโครอยู่ข้างใน ซานี่ หัวหน้าของเรานั่นเองนะครับนะ มาดูกันคันนี้จะติดอีกหรือเปล่า เฮ้ย คันนี้น่ากลัวนะครับมันหนักกว่าคูโบต้านะครับผม หนักกว่าคูโบต้าน่ากลัวมารอดูกันมันจะติดหรือเปล่า ไปไปไป โอ้ ได้เฉย ผิดพลาดอย่างแรง เงินก็ไม่ได้เสียทั้งค่าน้ำมันเสียทั้ง เวลานะครับ
น้าเพิ่มนะร้านน้าเพิ่มนะ
โอ้โกโด ห่วย อย่าว่าเถอะเว้ย
อย่าโยกไปดิ
จมแล้ว
บอกว่าจะนอนผมไม่คู่เราได้มอง
สามหาจมไปนี่แล้ว สามหาวันนี้ฟังเราหนึ่ง
โก้ คุณเดียว หอดดินแก่นเขาได้ย่างขึ้นเนาะตัวนี้ไม่สามที่
ต้นมะพร้าว มะพร้าวนี่มันต้นมะพร้าวนี่กอดีเป็นยัง
หลอด
ไม่พูด
หลอดนี่หรอ
เออ อันนี้ก็ถูกต้นมะพร้าวก็ได้ขึ้นง่ายกว่า
ของเราแก่เก่าของ รุ่นเดียวของพ่อรถจอดเดียว เราเห็ดอ้อย
ขอต้นมะพร้าวเขาไปขอต้นมะพร้าวไปกิน แน่นอยู่ด้วย
คันนี้กูขับจักเกีย กูคันแต่คันเก่าเว้ยจมอยู่พอสัตว์นั่น
คันใหม่ก็พอกันแล้วถ้าเจอดินจะคันคือกัน ให้กี่นักคันใหม่
รถละ
คันใหม่ให้กี่นัก คันนั้นนักเขาคันนี้เด้ ให้กี่จมกว่านี้
ต้นมะกรูดต้นมะนาว
กินข้าวใส่มื้อนี้
กูไม่ได้กินฮอตเขาอะนะ กูจะไปกินเขารถกระติดเนาะเอานี่กูขี่ยังไป มึงเห็นหมู่บ้านมึงขี่มัน
อืม
ไกลบ่ไกลท่านน่ะ
ไปแม่เฉยไปเลย
ลองอันนี้ช่องนะครับ2499อย่างนั้นสองคนนะ
สาระ
อย่าเร่งแห้งหลายเครื่องนะ เดี๋ยวมันเปลืองน้ำมัน อย่าเร่งแห้งหลายสะดอกใส่เวลาแลนตรงๆนะใส่ตีนกระต่ายเหรอ มันเปลืองน้ำมันนะ
โอ้เปลืองน้ำมัน
เออน้ำมันเบิดเร็วเหรอถ้าเร่งแห้งประมาณครึ่งนึงก็พอ ย่างเอาไปก่อนเลยโจยเอาไปขึ้นรถไว้ก่อนนะ
อะไรนะครับ บ่ได้ครับย่างไปกับนั่นนี่ ย่างไปมันจมนะ